ชายชุดดำบุกบ้านเอกชัยหงส์กังวาน ตำรวจรุดเชิญตัวไปสน.ทั้งสองฝ่าย ก่อนไปทำกิจกรรม เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า มีกลุ่มมวลชนใส่ชุดดำนับสิบราย เดินทางไปปักหลักหน้าบ้านของนายเอกชัยหงส์กังวาน นักกิจกรรมทางการเมือง ที่บ้าน ย่านลาดพร้าว โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทั้งในและนอกเครื่องแบบ มาดูแลสถานการณ์ เจ้าตัวระบุว่ามีคนมาดักรอหน้าบ้านตั้งแต่ช่วงตีสี่ของวันนี้ ภายหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่สายตรวจได้เชิญตัวกลุ่มชายชุดดำขึ้นรถไปยังสถานีตำรวจ และเชิญตัวนายเอกชัยหงส์กังวานไปยังสน.ลาดพร้าวเพื่อไปแจ้งความดำเนินคดี ทั้งนี้นายเอกชัยนัดทำกิจกรรมฝังหมุดคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ลานพระบรมรูปทรงม้า และอย่างไรก็ตามในเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน จะมีการจัดกิจกรรมฉันหวง ฉันมาทวงของฉันคืน เพื่อทำกิจกรรมทวงสมบัติชาติจากกรมศิลปากร ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระ และหลังจากนั้นก็ได้มีการยกเลิกกิจกรรมปักหมุด หลังเอกชัยถูกล้อมบ้านเชิญตัวไปสน.แจ้งความดำเนินคดี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน จากกรณีที่กลุ่มชายชุดดำบุกล้อมบ้านนายเอกชัยหงส์กังวาน นักเคลื่อนไหวทางการเมือง ไม่ให้ออกไปทำกิจกรรมปักหมุดที่ลานพระบรมรูปทรงม้าในเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญตัวไปโรงพักทั้งสองฝ่าย เพื่อสอบปากคำดำเนินคดีที่สน.ลาดพร้าว โดยนายเอกชัยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวทางโทรทัศน์ว่ากำลังเตรียมแจ้งความเอาผิดกับกลุ่มคนที่มาปิดล้อมหน้าบ้านทั้งหมด เก้า คน ให้ข้อหาข่มขู่คุกคาม และก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสอบปากคำ ผู้สื่อข่าวรายงาน นายโชคชัยไพบูลย์รัตนะ ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่ายกเลิกกิจกรรมดังกล่าว เนื่องจากถูกเจ้าหน้าที่ติดตามตลอดเวลา และจากกรณีนายเอกชัยหงส์กังวาน นักเคลื่อนไหวทางการเมือง เตรียมไปฝังหมุดบริเวณลานพระบรมรูป เจอตำรวจมาเชิญตัวถึงหน้าบ้านไปสน.เจ้าตัวเผยมีเจ้าหน้าที่มาดักรอตั้งแต่ตีสี่ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พันตำรวจเอกรุ่งสกุลบุญกระพือ ผู้กำกับการสน.ลาดพร้าว พร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสอบสวน และเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายป้องกันปราบปราม สน.ลาดพร้าว ได้ไปเชิญตัวนายเอกชัยหงส์กังวาน นักเคลื่อนไหวทางการเมือง ถึงหน้าบ้านพักภายในซอยลาดพร้าว หนึ่งศูนย์เก้า แขวงคลองจันทน์ เขตบางกะปิ กทม พร้อมพวกรวม เก้า คน ก่อนพาตัวไปยังสน.ลาดพร้าว ปรับทัศนคติ หลังเจ้าตัวนัดหมายทำกิจกรรมฝังหมุดคณะราษฎร ส องพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ลานพระบรมรูปทรงม้าในเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน นายเอกชัยกล่าวว่ามีชายเจ้าหน้าที่หลายคนมาดักรอหน้าบ้านตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาที่ผ่านมา จากกรณีกลุ่มชายฉกรรจ์ล้อมบ้านเอกชัยขวางวางหมุดคณะราษฎรตำรวจปรับคนละ สามร้อย บาท ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณหน้าบ้านของนายเอกชัยหงส์กังวานนักกิจกรรมทางการเมืองถูกกลุ่มชายฉกรรจ์กว่า สิบ คนสวมชุดดำและเหลืองปิดล้อมบริเวณหน้าบ้านเพื่อไม่ให้ออกไปทำกิจกรรมวางหมุดคณะราษฎรใหม่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าที่ทางเอกชัยได้ประกาศผ่านเฟซบุ๊กสองวันก่อนโดยบริเวณที่เกิดเหตุดังกล่าวมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบเฝ้าดูสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา และต่อมาเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมีรถแท็กซี่เข้ามาจอดที่หน้าบ้านของนายเอกชัยแต่ทางเอกชัยไม่สามารถขึ้นรถแท็กซี่ได้เนื่องจากกลุ่มชายฉกรรจ์ดังกล่าวไม่ยินยอมให้ขึ้นรถพร้อมถามหาการทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติต่อเอกชัยก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้าควบคุมสถานการณ์และเชิญตัวกลุ่มชายฉกรรจ์จำนวนเก้าคนไปที่สน.ลาดพร้าวเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลดังกล่าวพร้อมกับเอกชัยโดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจ แจ้งข้อกล่าวหาก่อความเดือดร้อนรำคาญโทษปรับสามร้อยบาทต่อคนผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ ใช้เวลาสอบปากคำเอกชัยกว่าสี่ชั่วโมงส่งผลให้เอกชัยไม่สามารถเดินทางไปทำกิจกรรมวางหมุดคณะราษฎรใหม่ที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าได้ตามที่ประกาศไว้ใน เฟซบุ๊ก และพร้อมกันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไอลอรายงานด้วยว่าบรรยากาศช่วงเช้าที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้ามีตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบวางกำลังรอบบริเวณพระบรมรูปทรงม้ารวมถึงมีมวลชนที่สวมใส่เสื้อเหลืองอยู่บริเวณดังกล่าวก่อนที่กิจกรรมดังกล่าวจะถูกยกเลิกเนื่องจากเอกชัยไม่สามารถเดินทางไปจัดกิจกรรมดังกล่าวได้ หลังจากผ่านมากว่าสี่ชั่วโมงในการสอบปากคำเอกชัยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเข้าข่ายการคุกคามแต่ยังโชคดีที่ไม่มีการดักทำร้ายกลางทางเหมือนครั้งก่อนๆรวมถึงการสอบปากคำกว่าสี่ชั่วโมงตนมองว่าเป็นการถ่วงเวลาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจในการเดินทางไปจัดกิจกรรมวางหมุดคณะราษฎร ที่พระบรมรูปทรงม้า และวันนี้ค่ะเรามาทำความรู้จักนายเอกชัยหงส์กังวานจากคนขายหวยบนดินสู่นักประท้วงเดี่ยวยุคคอสอชอ เอกชัยหงส์กังวานอายุ สี่สิบสอง ปีจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเอแบคอาชีพล่าสุดก่อนติดคุกและก่อนเป็นนักกิจกรรมคือขายหวยออนไลน์ผู้คนรู้จักเขาหลังจากเริ่มเดินสายประท้วงกรณีนาฬิกาเพื่อนของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอย่างไม่ลดละแต่อันที่จริงเขาเคลื่อนไหวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่องหมุดคณะราษฎรที่หายไปเคลื่อนไหวหนักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปัจจุบันถูกทำร้ายร่างกายและทรัพย์สินมาแล้วเกือบสิบครั้ง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า รวมสถิติลอบกัดเอกชัยหงส์กังวาน หกครั้งที่ถูกทำร้ายร่างกาย สองครั้งที่รถยนต์คันเก่า ซึ่งจอดไว้หน้าบ้านถูกลอบเผาทำลาย เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นกันกับเอกชัยหงส์กังวาน นักกิจกรรมทางการเมือง ในช่วงรอบปีที่ผ่านมา นับแต่ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนาฬิกาหรู ยี่สิบห้า เรือน ชุมนุมอยากเลือกตั้ง ร้องเรียนหมอเหรียญทอง ต่อแพทยสภา และรณรงค์เข้าชื่อถอดถอนกกต.เมื่อใดที่เอกชัยเคลื่อนไหว เมื่อนั้นจะมีปฏิกิริยาโต้กลับ พูดได้ว่าเอกชัยหงส์กังวาน หรือเอก เป็นนักกิจกรรมทางการเมืองคนหนึ่ง ที่ออกมาเรียกร้อง หยัดยืนต่อสู้กับรัฐบาลเผด็จการทหารอย่างต่อเนื่อง โดยวิธีการเคลื่อนไหวเรียกร้องของเขา มักเป็นการกระทำเชิงสัญลักษณ์ ที่เสียดสีผู้มีอำนาจในบ้านเมืองบ่อยครั้ง นับจากการเตรียมมอบของขวัญปีใหม่ ให้กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรื่อยมาจนถึงเวลานี้ เอกชัยออกแบบกิจกรรมที่มีลักษณะเสียดสีอย่างสร้างสรรค์หลากหลายกิจกรรม แต่แทบจะทุกการเคลื่อนไหว เขามักถูกคุกคาม ด้วยรูปแบบต่างๆ ที่มุ่งหมายให้หยุดการเคลื่อนไหวเสียที และวันนี้ค่ะ เราได้รวบรวมกรณีการลอบกัดเอกชัยหงส์กังวาน จากผู้ไม่ประสงค์ดี พบในรอบปีที่ผ่านมา เขาถูกทำร้ายร่างกายไปแล้วทั้งสิ้น หก ครั้ง และอีกสองครั้งเป็นการทำลายทรัพย์สิน คือรถยนต์คันเก่าที่จอดอยู่บ้านพัก โดยในทุกครั้งที่เกิดเหตุ มักเกิดก่อนหน้า และหลังจากที่เขาออกไปทำกิจกรรมทางการเมือง ครั้งที่หนึ่ง ถูกปาแก้วน้ำใส่หลังเดินทางไปทำเนียบ เพื่อขอมอบของขวัญ คือนาฬิกาให้กับพลเอกประวิตร เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เอกชัย และโชคชัยไพบูลย์รัตนะ เดินทางไปทำเนียบรัฐบาล เพื่อนำนาฬิกาจำนวน สาม เรือน และโปสเตอร์คอลเลกชันนาฬิกา ยี่สิบห้า เรือน มาให้กับพลเอกประวิตร เมื่อเดินทางมาถึงทำเนียบรัฐบาล เอกชัยถูกฤทธิไกร ชัยวรรณศาสตร์ ปาแก้วน้ำใส หลังจากเขาเพิ่งลงจากรถเมล์ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจรวบตัวได้ทัน ภายหลังพบตรวจว่าฤทธิไกร พกมีดพับความยาวสามนิ้วไว้ที่ตัว เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แจ้งข้อกล่าวหา พกพาอาวุธปืน ไปในที่สาธารณะ โดยไม่มีเหตุอันควร โดยเจ้าหน้าที่ส่งฟ้องต่อศาลในวันเดียวกัน และศาลมีคำสั่งพิพากษาปรับ หนึ่งพัน บาท กรณีที่สองถูกดักชกปากแตกในซอยเข้าบ้าน หลังกลับจากทำกิจกรรมที่ทำเนียบรัฐบาล เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สิบนาฬิกา เอกชัยและโชคชัย เดินทางไปทำเนียบรัฐบาล เพื่อจัดกิจกรรมมอบนาฬิกาสามเรือน ให้กับพลเอกประวิตรอีกครั้ง โดยครั้งนี้มีป้ายไวนิลที่ใส่เนื้อหาข่าว เรื่องนาฬิกาของพลเอกประวิตร ซึ่งถูกสื่อต่างประเทศนำเสนอมาประกอบด้วย หลังจากเสร็จกิจกรรม เอกชัยแยกย้ายกับโชคชัย เพื่อเดินทางกลับบ้านเวลา สิบสี่นาฬิกา ระหว่างที่เอกชัยลงจากรถเมล์และกำลังเดินเข้าซอยเขาถูกฤทธิไกรชัยวัฒนศาสตร์ดักทำร้ายร่างกายโดยถูกชกจนปากแตกจากนั้นเขาได้แจ้งความกับสน.ลาดพร้าวข้อหาทำร้ายร่างกายภายหลังอัยการได้ส่งฟ้องนายฤทธิไกรต่อศาลและศาลได้พิจารณาลงโทษจำคุกหกเดือนปรับ หนึ่งหมื่น บาทโทษจำคุกให้รอลงอาญา ครั้งที่สามดักสาดน้ำปลาร้าใส่หลังจากลงรถเมล์กำลังจะเดินไปทำเนียบรัฐบาลติดตามความคืบหน้านาฬิกายี่สิบห้าเดือน สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาทีเอกชัยเดินทางไปทำเนียบรัฐบาลเพื่อทวงถามความรับผิดชอบของพลเอกประวิตรเรื่องนาฬิกาหรูเมื่อเอกชัยลงรถเมล์ด้านข้างโรงพยาบาลมิชชัน เขาถูกชายนิรนามสองรายคาดว่าขับรถจักรยานยนต์ตามมาจากบ้านเข้ามาสาดน้ำปลาร้าใส่ก่อนที่เร่งรีบหลบหนีไปโดยรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนและคนร้ายทั้งสองคนสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าเอกชัยแจ้งความที่สน.นางเลิ้งเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบลายนิ้วมือจากถังน้ำใส่ปลาร้าที่คนร้ายทิ้งไว้แต่ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ ครั้งที่สี่โดนรุมตีหน้าบ้านจนกระดูกนิ้วมือแตก หลังทวงถามความคืบหน้าเรื่องนาฬิกาหรูที่ทำเนียบรัฐบาล วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สิบสองนาฬิกา หลังจากกลับจากทำกิจกรรมที่ทำเนียบรัฐบาลพอลงจากรถประจำทางแล้วเอกชัยเห็นผู้ชายสองคนจอดรถมอเตอร์ไซค์รออยู่หน้าอู่รถชื่อทรายพัสปากซอยลาดพร้าวหนึ่งศูนย์เจ็ดและมองมาที่เอกชัยทำให้รู้สึกผิดสังเกตแต่ก็ยังเดินต่อเพื่อเข้าบ้านที่อยู่ในซอยถัดไปพอเลี้ยวเข้ามาในซอยลาดพร้าวหนึ่งศูนย์เก้าซอยหนึ่งเดินจนถึงปากซอยเชื่อมระหว่างซอยหนึ่งและสามจนใกล้จะถึงบ้านแล้วได้มีคนตะโกนเรียกชื่อหันไปดูเห็นเป็นชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาข้างหลังแล้วก็จอดชายหนึ่งในสองคนได้เอาหมวกกันน็อกฟาดระหว่างที่เอกชัยถูกทำร้ายมีผู้ชายคนที่สามเพิ่มมาอีกและเอาไม้มาตี สี่ถึงห้า ทีเอกชัยจึงยกแขนกันเอาไว้แต่ระหว่างที่ชายคนที่สามเอาไม้ตีอยู่อีกสองคนก็ยืนดูพอชายคนที่สามตีจนไม้หลุดมือ ได้หันไปหาไม้อีกอันอื่นจะมาตีเขาอีกเอกชัยจึงรีบวิ่งเข้าบ้านหลังเกิดเหตุเอกชัยเดินทางเข้าแจ้งความที่สน.ลาดพร้าว และถูกส่งตัวไปรักษาและตรวจสอบบาดแผลที่โรงพยาบาลจากการตรวจรักษาพบว่ากระดูกนิ้วก้อยและนิ้วนางข้างซ้ายหักแพทย์ได้ใส่เฝือกใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน ต่อมาตำรวจจับกลุ่มคนร้ายหนึ่งคน คือกำธรทำขัน อายุ ยี่สิบ ปี ล่าสุดอัยการส่งหนังสือมาสอบถามถึงการเรียกร้องค่าเสียหายในคดี อย่างไรก็ตามกำธรได้ให้การว่าตนเองเพียงแต่รับจ้างขี่มอเตอร์ไซค์มาเท่านั้น แต่ไม่ได้เป็นผู้ว่าจ้าง และไม่ยอมให้ข้อมูลว่าใครเป็นผู้ว่าจ้าง และบุคคลใดร่วมกระทำความผิดบ้าง ครั้งที่ห้าเคลื่อนไหวค้าน การเลื่อนการเลือกตั้ง ถูกกลุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มทำร้าย โชคดีนักท่องเที่ยวช่วยไว้ได้ทัน เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีหลังจากเลิกจากกิจกรรมรณรงค์ไม่เลื่อนเลือกตั้งร่วมกับกลุ่มของฟอร์ด เส้นทางสีแดง ที่อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลา เอกชัยพร้อมเพื่อนนักกิจกรรมอีกคน กำลังเดินทางกลับบ้านโดยจะเดินไปยังมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพื่อไปยังรถที่จอดไว้ ถึงบริเวณโค้งหยดน้ำใกล้กับสะพานพระปิ่นเกล้า ในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที ก็ได้มีชายฉกรรจ์จำนวน สี่ คน ซึ่งเดินตามมา โดย สาม คนเข้ามาลุมทำร้ายร่างกายของเอกชัยจากทางด้านหลัง ส่วนอีกคนยืนคอยคุมเชิง แต่เพื่อนเอกชัยที่เดินมาด้วยกันเข้ามาห้ามปราม จึงถูกทำร้ายไปด้วย ต่อมามีนักท่องเที่ยวไม่แน่ใจว่าเป็นชาวจีนหรือชาวเกาหลี ประมาณ สิบ คนเดินผ่านมาพบ และได้เข้าทำการช่วยเหลือ ไล่ชกต่อยชายที่เข้ามาทำร้ายเอกชัย จนคนร้ายทั้งสี่ต้องวิ่งขึ้นมอเตอร์ไซค์จำนวนสองคันที่จอดเอาไว้ขับหลบหนีไป เอกชัยโดนต่อยบริเวณใบหน้า และโดนเตะบริเวณศีรษะแต่ได้เอาแขนขึ้นมารับไว้ จึงมีรอยช้ำที่แขนด้วย ส่วนเพื่อนนักกิจกรรมอีกคน โดนชกต่อยทำร้ายแว่นตาหัก ปากแตกและคิ้วแตก โดยขณะนี้เอกชัยกำลังแจ้งความที่สน.ชนะสงครามแล้ว จึงจะไปตรวจร่างกายที่วชิรพยาบาล สำหรับคดีความยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ และครั้งที่หก ลอบเผารถยนต์ แต่ได้รับความเสียหายน้อย ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สามนาฬิกาคนร้ายลอบเผารถยนต์ของเอกชัยที่จอดไว้หน้าบ้าน โดยภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าคนร้ายมีเพียงสองคน โดยอีกคนยืนดูต้นทาง ส่วนผู้ก่อเหตุสวมเสื้อคลุมและใส่หมวกปิดบังหน้าตา ได้ใช้ขวดน้ำมันฉีดไปที่รถยนต์ของเอกชัย จากนั้นได้จอกไฟเผา และรีบวิ่งหนีไป เอกชัยได้แจ้งความต่อสน.ลาดพร้าว แต่ยังไม่มีความคืบหน้า ครั้งที่เจ็ด ให้ปากคำต่อแพทยสภา ตรวจสอบจริยธรรมหมอเหรียญทอง ถูกดักตีจนหัวแตก ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบห้านาฬิกา เอกชัยหงส์กังวาน ได้เดินทางไปยังสำนักงานเลขา แพทยสภา กระทรวงสาธารณสุข ถนนติวานนท์ จังหวัดนนทบุรี เพื่อให้การต่อคณะอนุกรรมการ จริยธรรมชุดที่ สิบสี่ ของแพทยสภา หลังจากที่ได้ยื่นเรื่องให้มีการตรวจสอบจริยธรรม ของพลตำรวจนายแพทย์เหรียญทอง แน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎวัฒนะ ต่อมา สิบหกนาฬิกา หลังจากเอกชัย ได้ให้การกับคณะอนุกรรมการจริยธรรมแพทยสภาเรียบร้อยระหว่างเดินทางกลับเอกชัยถูกชายนิรนามสองคนขับขี่จักรยานยนต์ไม่ติดป้ายทะเบียนขับสวมหมวกกันน็อกเต็มใบสวมแจ็คเก็ตสีดำส่วนคนซ้อนสวมหมวกกันน็อกครึ่งใบสวมเสื้อลายพรางสีน้ำตาลและผ้าปิดจมูกลายพรางเข้ามาทำร้ายร่างกายโดยคนหนึ่งถือท่อนไม้ขนาดใหญ่เข้าตีหัวเอกชัยอย่างแรงจนทำให้ตัวแตกและมีรอยช้ำจากการถูกตีที่แขนส่วนอีกคนหนึ่งถือท่อแป๊บเหล็กกำลังจะเข้ามาทำร้ายร่างกายเอกชัยแต่มีพลเมืองดีช่วยห้ามไว้และในที่สุดทั้งสองคนก็รีบกลับขึ้นรถและหลบหนีไปหลังเสร็จจากการรักษาเอกชัยเดินทางเข้าแจ้งความกับสน.ท่าน้ำนนท์คดีอยู่ระหว่างสอบสวนแต่ขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งความคืบหน้า ครั้งที่แปดรถยนต์ถูกทุบกระจกและเผาห้องโดยสารจนไม่สามารถซ่อมแซมได้ หลังกลับจากการล่าชื่อถอดถอนกกต.วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองเวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาที เวลาตามกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์หน้าบ้านของเอกชัยไว้ได้พบว่ามีชายคนหนึ่งสวมเสื้อแจ็คเก็ตกางเกงขายาวและหมวกกันน็อกเดินทางด้านในซอยและใช้เท้าถีบกระจกมองด้านข้างซ้ายของรถยนต์ของเอกชัยและถือขวดน้ำมันราดบนกระจกของรถยนต์ของเอกชัยและจุดไฟเผาจนเกิดไฟลุกลามทั่วทำให้ภายในห้องโดยสารรถยนต์เสียหายจนไม่อาจซ่อมแซมได้รวมถึงเอกสารจากการล่ารายชื่อถอดถอนกกต.และเครื่องขยายเสียงก็ได้รับความเสียหายบางส่วนเช่นเดียวกัน ทั้งนี้เอกชัยได้แจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าวเจ้าหน้าที่ได้มาตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุและนำรถยนต์ไปเก็บรักษาไว้ที่สถานีตำรวจทั้งนี้ก่อนหน้านี้ในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม เอกชัยได้เข้าร่วมกิจกรรมล่ารายชื่อถอดถอนกกต.ที่บริเวณแยกราชประสงค์ขณะที่ฟอร์ดเส้นทางสีแดงอนุรักษ์เจนตวานิชผู้จัดกิจกรรมร่วมกับเอกชัยก็ถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บโดยอนุรักษ์กล่าวว่า หลังทำกิจกรรมเล่าชื่อถอดถอนกกต.เมื่อตนกลับบ้านประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคนร้ายใส่ชุดดำสองคนใส่หมวกกันน็อกขับมอเตอร์ไซค์ตามมาจอดหน้าบ้านหนึ่งในนั้นวิ่งเข้ามาในบ้านพร้อมกับอาวุธเป็นไม้หน้าสามเข้ามาทำร้ายอนุรักษ์อนุรักษ์ได้ต่อสู้ป้องกันตัวจนสามารถแย่งไม้จากคนร้ายพร้อมกับตีคนร้ายกลับไปจนทำให้ไม้หักคามือสองท่อนทำให้คนร้ายวิ่งหนีไปเมื่อมีเสียงคนตะโกนให้ช่วยเหลืออนุรักษ์ได้รับบาดเจ็บที่แขนเลือดไหลแจ้งเหตุทางสายด่วนตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งไว้แล้วและจะไปแจ้งความยังสภ.สมุทรปราการต่อไป จากการทำกิจกรรมของเขาง่ายเท่าใจนึกเพราะนึกจะไปก็ไปเดินหน้ายื่นหนังสือเรื่องประท้วงโดยไม่ต้องนัดรวมพลกับใครบางครั้งก็มีเพื่อนๆติดสอยห้อยตามไปบ้างแต่ส่วนใหญ่ไม่มีทำไมเคลื่อนไหวแบบนี้ที่ผ่านมาคนกลัวอะไรก็ไม่รู้ตอนเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยไม่พอใจอะไรก็เคลื่อนไหวพอรัฐบาลทหารก็เงียบกันหมดแต่คิดว่ากลัวแบบนี้ไม่ได้มันเป็นการเคลื่อนไหวสไตล์ของฉันนะรูปแบบเดิมๆที่ปลูกม็อบกันใหญ่ๆหลักหมื่นหลักแสนผลลัพธ์คือโดนสลายชุมนุมม็อบใหญ่มันคุมยากไม่รู้ที่เข้ามาเป็นใครปัญหาเยอะ ผลเสียตกกับแกนนำดังนั้นการเคลื่อนไหวไม่จำเป็นต้องใช้ม็อบอย่างเดียวยิ่งผลการเลือกตั้งออกมาก็เห็นชัดเจนแล้วว่าคนไม่เอาม็อบใหญ่ปิดถนนแล้วต้องหาวิธีอื่นกล่าวบุกเดี่ยวให้เป็นประเด็นข่าวแฟลชม็อบสั้นๆเนื้อเนื้อแล้วกลับบ้านใช้ทุนก็น้อยบอกกับฉันความมุ่งมั่นหรือดื้อรั้นของเขาเป็นที่ประจักษ์ตั้งแต่สมัยที่ติดคุกในคดีหนึ่งหนึ่งสองในขณะที่ใครๆต่างถอดใจเพราะไม่ได้ประกันตัวระหว่างสู้คดีและคดีนี้ต่อสู้ยากมากจนผู้ต้องหาล้วนต้องยอมรับสภาพเพื่อให้ได้ลดโทษและออกจากคุกเร็วที่สุดแต่เอกชัยไม่รับสารภาพเขาติดคุกไปสู้คดีไปศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาจากโทษสามปีสี่เดือนท้ายสุดเหลือสองปีแปดเดือนเราสู้เพราะเราคิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด ถามว่าเขาไปทำอะไรมาถึงติดคุกเหตุก็คือเขาไปในที่ชุมนุมคนเสื้อแดงกลุ่มแดงสยามของสุรชัยแซ่ด่านเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อแจกซีดีที่เนื้อหาคือสารคดีการเมืองไทยของสำนักข่าว เอ บี ซี ประเทศออสเตรเลียและเอกสารวิกิลีกเนื้อหาในสารคดี เอ บี ซี เกี่ยวข้องกับสภาพการเมืองไทยและการขาดเสรีภาพในการแสดงออกมีส่วนเสี้ยวสั้นๆที่พูดถึงข่าวลือเรื่องพระชายาองค์รัชทายาทเป็นเนื้อหาที่ใช้เฉพาะในประเทศออสเตรเลียแต่ในยุคอินเทอร์เน็ตผู้คนจึงเข้าถึงได้ในประเทศอื่นส่วนวิกิลีกคือเว็บไซต์ของจูเลียน อัสซานจ์ที่เผยแพร่ข้อมูลเอกสารลับมากมายโดยเฉพาะของสหรัฐอเมริกาที่หลุดออกมาล็อตใหญ่บางชิ้นก็เกี่ยวข้องกับการเมืองไทยนั่นคือบันทึกลับของทูตสหรัฐอเมริกาที่สนทนากับพลเอกเปรมติลสุรานนท์และพลเอกสิทธิเสวตศิลาโดยเอกชัยปริ้นเอกสารนี้มาขายชุดละ ยี่สิบ บาทสังคมเราแยกฝ่ายอย่างหนัก เสพแต่ข้อมูลด้านเดียวสื่อก็ไม่ทำหน้าที่การทำงานของสื่อการต่างประเทศน่าจะเป็นกลางที่สุดในการมองสถานการณ์เราก็แค่อยากจะเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารจากคนนอกให้คนไทยได้รู้ว่าเขามองอย่างไรเอกชัยเคยบอกจุดประสงค์ที่เอาซีดีและเอกสารไปขายในม็อบทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยชุมนุมไม่เคยใส่เสื้อแดงคดีของเขามีความน่าสนใจหลายประการเช่นจำเลยขอเรียกพยานที่ปรากฏในวิกิลีกคือพลเอกเปรมติลสุรานนท์และพลเอกสิทธิเสวตศิลาด้วยแต่ศาลไม่อนุมัติการออกหมายเรียกพยาน สำหรับนายเอกชัยเกิดในครอบครัวคนจีนก้มหน้าก้มตาทำมาหากินเหมือนคนทั่วไปไม่ได้ใส่ใจการเมืองมากนักกระทั่งจุดสำคัญที่ทำให้เขาต้องสนใจการเมืองคือเรื่องเศรษฐกิจเมื่อคมช.ทำรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และยกเลิกโครงการหวยบนดินของรัฐบาลทักษิณชินวัตรรายได้หดหายเพราะการเมืองเขาว่างงานและไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นประกอบกับการถกเถียงเรื่องการเมืองก็ร้อนแรงในช่วงนั้นอินเทอร์เน็ตเป็นพื้นที่เสรีที่ผู้คนสามารถท่องไปในมหาสมุทรความเห็นและข้อมูลอย่างไม่สิ้นสุด เขาศึกษาการเมืองด้วยตนเองพื้นฐานการเป็นคนชอบค้นคว้าชอบศึกษาอ่านภาษาอังกฤษได้ดีและกระทั่งสามารถเรียบเรียงความคิดได้อย่างเป็นระบบมันสะท้อนออกในบทความที่เขาเขียนหลังออกจากเรือนจำเช่นเรื่องประวัติศาสตร์คอมมิวนิสต์ประวัติศาสตร์การนิรโทษกรรมในประเทศไทยอาจเป็นคำสาปที่เมื่อสนใจศึกษาการเมืองไทยแล้วก็ไม่อาจหลุดจากการเมืองได้อีกจากผู้เพิ่งตื่นรู้ทางการเมืองโดนคดีร้ายแรงติดคุกออกมาจึงยังคงเคลื่อนไหวต่อเราใช้เงินตัวเองทั้งนั้นถึงต้องนั่งรถเมล์ตลอดแต่พอโดนตีจนต้องเข้าเฝือกก็เลยเอารถเก่า ยี่สิบ ปีของที่บ้านมาขับที่โดนเผาตอนนี้ก็ค่อยยังชั่วขึ้นที่มีประชาชนโอนเงินมาช่วยสมทบค่าเดินทางบ้างแต่ถึงไม่มีก็ยังจะทำต่อไปเป้าหมายแค่ได้รัฐบาลพลเรือนจะเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่ประยุทธ์และคสช.สืบทอดอำนาจไม่ได้พอแล้วคงเลิกประท้วงเอกชัยกล่าว ตลอดสองปีที่เคลื่อนไหวแบบลุยเดี่ยวเขาตกเป็นผู้ต้องหาจำเลยแปดคดีแบ่งเป็นคดีคนอยากเลือกตั้งผิดพรบการชุมนุมสามคดีคดีพรบการชุมนุมจากการไปเปิดเพลงประเทศกูมีหน้ากองทัพบกคดีแจ้งความเท็จเนื่องจากไปแจ้งความว่าพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสามนอกจากตำรวจจะเห็นว่าไม่มีมูลแล้วยังแจ้งข้อกล่าวหาว่าแจ้งความเท็จคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนื่องจากไปประท้วงหน้ากองทัพบกแล้วไลฟ์สดพูดว่าตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมากองทัพไม่เคยรบชนะเลยและที่เหลือเป็นคดีพรบคอมพิวเตอร์สองคดีจากการโพสต์เรื่องกองทัพไม่เคยรบชนะดังกล่าวและการโพสต์เรื่องการเพศในเรือนจำ ซึ่งถูกกล่าวหาเป็นข้อความลามกอนาจารกรณีที่นายเอกชัยเป็นผู้แจ้งความเองมีแปดคดีเช่นกันทั้งหมดเป็นเรื่องการทำร้ายร่างกายและการเผารถยนต์ยังไม่นับรวมการบุกยื่นปปช.ให้ตรวจสอบเรื่องนั้นเรื่องนี้อีกหลายอย่างรวมถึงการยื่นเรื่องต่อแพทยสภาให้ตรวจสอบจริยธรรมของนายแพทย์เหรียญทอง ถามว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเขานั้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจะทำอย่างไรก็ต้องหาวิธีป้องกันระมัดระวังแค่นั้นอย่างเคลื่อนไหวต่อคนส่วนใหญ่พอเคลื่อนไหวโดนอะไรนิดหน่อยหายหมดเรารู้สึกว่าต้องสู้สิวะถึงเวลาโดนขู่นิดเดียวโดนเยี่ยมบ้านไม่เคลื่อนไหวอีกเลยอาจจะที่บ้านเขาขอร้องหรืออะไรก็ตามแต่แต่เรารู้สึกว่าถ้ายังเคลื่อนไหวแบบกล้าๆกลัวๆไม่มีประโยชน์ถ้าคิดจะทำก็ควรเคลื่อนไหวให้มันสุดไปเลยอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดตัวเองก็ไม่มั่นใจ บอกไม่ได้หรอกครับว่าจะไม่แรงไปกว่านี้เชื่อแน่ๆว่ามีอีกแต่จะโดนอะไรอีกเท่านั้นเองเอกชัยกล่าว และปัจจุบันเอกชัยไม่มีรถขับและไม่กล้าขึ้นรถเมล์ เพราะที่ผ่านมาโดนดักทำร้ายก่อนถึงป้ายรถเมล์หลายครั้งเขาอาศัยเหมาแท็กซี่คนรู้จักให้มารับส่งเวลาจะไปไหนมาไหนนอกจากนี้เขามีความพยายามติดต่อกรมคุ้มครองสิทธิเพื่อขอคุ้มครองพยานเงื่อนไขค่อนข้างเยอะเขาจะหาที่พักให้มีคนดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่เวลาไปไหนต้องขออนุญาตไปเดินห้างหรือทำธุระของเราไม่ได้เลยแต่ไปศาลแบบนั้นได้และห้ามใช้โทรศัพท์ห้ามใช้โซเชียลแบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับติดคุกตอนนี้จึงทำเรื่องร้องขอการคุ้มครองบางส่วนเช่นรถยนต์และเจ้าหน้าที่เฉพาะวันที่ต้องขึ้นศาลทางกรมเขากำลังพิจารณาเอกชัยกล่าวจากการยุบหวยบนดิน จนถึงวันนี้ดูเหมือนเขาเดินทางมาไกลมากและเส้นทางเช่นนี้เกิดกับผู้คนอีกเท่าไหร่ไม่มีใครรู้ชัดรายงาน